คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับจะเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 ธันวาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับเลขธูปพญานาคราชได้มา 3 ตัวตรงๆครับท่านผู้ชมครับล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าสุมานยายแลได้โพสต์ภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมทั้งระบุข้อความว่าจุดธูปตรงพญานาคตัวกลางดูไม่ออกว่าเป็นเลขอะไร เราไปดูภาพแรกกันเลยครับก็จะเป็นภาพพญานาคพร้อมทั้งมีการจุดธูปขอโชคจากพญานาคนะครับท่านผู้ชมเราไปดูกันชัดๆครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างครับนี่ครับธูปพญานาคก็ปักไว้ตรงที่กล้วยนะครับพญานาคก็มาให้โชคให้ชัยกันนะครับไปดูภาพกันชัดๆนะครับนี่ครับมากันแล้วครับท่านผู้ชม ธูปขอโชคจากพญานาคราชให้เลขมาครับ แอดมองเห็นข้างบนเป็นเลข 5 และตรงกลางไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับและข้างล่างเป็นเลข 2 ชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมก็ลองแปลดูนะครับลองตีดูนะครับตัวกลางเป็นเลขอะไรนะครับข้างบน 5 ข้างล่าง 2 แต่ตัวกลางจะมองเป็นเลขอะไรกันนะครับเมื่อโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์ความคิดเห็นนะครับ รายแรกบอกว่า 592 รายต่อมาบอกว่า 502 502 และรายสุดท้ายบอกว่า 562 ครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับก็ลองแปลดูนะครับพญานาคราชที่เจ้าของ Facebook ได้ไปขอโชคขอลาภให้เลขมาแล้วนะครับเลข 5 แล้วก็ตรงกลางลองแปลดูนะครับเลข 2 แต่ในสายตาของแอดนะครับแอดมองเห็นเป็น 502 นะครับ น่าจะเป็นเลข 0 นะครับท่านผู้ชมครับวงกลมดำๆนะครับถ้าไปจดกันทั้งหมดก็จะเป็นเลข 0 ครับท่านผู้ชมครับแอดมองเห็นเป็น 502 นะครับท่านผู้ชมก็ลองแปลดูนะครับใช้เป็นทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 ธันวาคม 63 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจาก Facebook ยายแลมากๆนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัย 16 ธันวาคม 63 ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ